สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง คำเรียกร้องของใครไม่รู้ แต่ว่าคลิปนี้ผมกลับมาพร้อมกับการเฉลยข้อสอบกลางภาคฟิสิกส์ทั่วไป สอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าประจุบวก Q อยู่ตรงไหนครับ ดูที่รูปอยู่ที่ตรงกลางของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โจทย์บอกว่านี่คือโจทย์นะ เขาบอกว่าถ้าต้องการให้สนามไฟฟ้าที่จุด A สนามไฟฟ้าที่จุด A มีค่าเป็นศูนย์ โจทย์ข้อที่หนึ่งถามว่าต้องวางประจุอีกอันที่ตำแหน่งใดนะครับ มีตำแหน่งไหนบ้างให้เราวางก็คือ D dog C cat และก็ B boy แล้วทำให้จุด A เนี่ยมีค่าสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสนามไฟฟ้าที่จุด A นั้นมีขนาดและก็ทิศทางเป็นอย่างไร ตามที่เราเคยเรียนมานะครับว่าสนามไฟฟ้าครับ มันจะอยู่ในแนวที่เราลากผ่านจุดที่เราสนใจไปยังประจุนั้นนะครับเนี่ยครับ นี่คือแนวที่เป็นไปได้ของสนามไฟฟ้า จริงๆเราสามารถลากต่อได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอเค สนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุบวกก็จะมีทิศพุ่งออกถูกไหมครับ จากจุดที่เราสนใจ ตอนนี้เราสนใจที่จุด A สนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุบวกก็พุ่งออก อันนี้ผมเขียนเป็น E บวกนะครับ พุ่งออก ใส่เวกเตอร์นิดนึง เนื่องจากเป็นปริมาณเวกเตอร์ ทิศทางตามรูปขนาดก็โดยประมาณตามรูป ทีนี้ถามว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้สนามไฟฟ้าเนื่องจากจุด A เนี่ยเป็นศูนย์ มันต้องมีอีกหนึ่งประจุครับ และประจุนั้นจะต้องมีทิศทางเป็นยังไงครับ ตรงกันข้ามและก็มีขนาดเท่ากัน ถูกไหมนะครับ ตรงกันข้ามและก็มีขนาดเท่ากัน ประจุที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือน่าจะเป็นประจุลบนะครับ และประจุนั้นจะวางที่ตำแหน่งไหนครับ ตำแหน่งที่สามารถวางได้นะครับ ตอนนี้คือ B boy กับ C cat ตัดออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแนวเส้นปะนะครับ เป็นไปได้อย่างเดียวก็คือ C cat นะครับ C cat C cat ไม่ใช่ C cat let นะครับ C cat นะครับ โอเค จุดนี้นะครับ C cat ประจุ ตืบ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 อ่ะผมวาดประจุกลมกลมกลมไหม ถ้าสมมติว่าประจุของผมเนี่ยครับ มีขนาดเท่ากับ ประจุบวก Q เราจำสูตรสนามไฟฟ้าได้ไหมครับ E มีค่าเท่ากับ K Q ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับ มันมีสองปัจจัยนะครับ ขนาดของสนามไฟฟ้า ปัจจัยแรกก็คือขึ้นอยู่กับ ขนาดของประจุ ปัจจัยที่สองก็คือระยะ ถ้าขนาดของประจุมาก สนามไฟฟ้าก็จะมาก ถ้าระยะยิ่งไกลขนาดของสนามไฟฟ้าก็จะลดลงนะครับ นี่คือประจุ สมมติว่าผมให้มันเท่ากันกับประจุ บวก Q ก่อนนะครับ แล้วก็ประจุนี้เมื่อกี้ผมบอกไปหรือยังนะว่ามันต้องเป็นประจุลบ Q นะครับ ถ้ามันเท่ากันใช่ไหมครับ แต่ระยะมันห่างจากจุด A เนี่ยมากเป็นสองเท่า ดังนั้นสนามไฟฟ้าของผมเนี่ยแทนที่มันจะยาวเท่ากันกับสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุ บวก Q ที่ตำแหน่งตรงกลางมันก็จะยาวแค่ครึ่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถหักล้าง แล้วก็กลายเป็นศูนย์ได้แน่นอน ดังนั้นนะครับ เจ้าประจุ ลบ Q ของผมเนี่ยครับมันควรจะเป็นไงครับ มันควรจะมีขนาดใหญ่เป็น กี่เท่าเนี่ย ตืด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 มันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วแหละนะครับ กี่เท่าเราสามารถคำนวณได้นะครับ สมมติว่าอันแรกเนี่ย E เท่ากับ เค คิว ส่วนด้วย R กำลังสอง แต่อันที่สองเนี่ยครับ E ของเราเนี่ยครับทำไงมันถึงจะเท่ากับ E K แต่ว่า R ของเราเนี่ยเพิ่มเป็นสองเท่าใช่ไหม สอง อาร์ เนี่ยเป็นกำลังสองแล้ว เป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้ K ส่วนด้วย สี่ อาร์ กำลังสอง ดังนั้นข้างบนเนี่ย Q ของเราจะต้องมีค่าเป็น สี่ เท่าเลยนะครับ เพราะว่า สี่ จะได้ตัดกัน E จึงจะมีค่าเท่ากับ เค คิว ส่วน R กำลังสองนะครับ ประจุตัวนี้ครับ มีค่าเป็นลบ สี่ คิว เลยนะครับ มันถึงจะให้สนามไฟฟ้าอยู่ในทิศ ตรงกันข้ามกับ สีแดงนะครับ ก็จะหักล้างกันไป นะครับ โอเค คือเราทำข้อหนึ่งข้อเดียวเราสามารถตอบข้อสองข้อสามได้ด้วยนะครับ ข้อนี้ถามว่าจะต้องวางประจุอีกอันที่ตำแหน่งใด คำตอบก็คือที่ตำแหน่ง C ตอบแค่นี้ก็ได้หนึ่งคะแนน ประจุที่วางเป็นประจุบวกหรือว่าประจุลบ คำตอบก็คือลบ ขนาดของประจุต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ บวก Q คำตอบก็คือ มากกว่า ข้อนี้โจทย์ใจดีนะครับ ไม่ได้ถามว่ามากกว่าเท่าไหร่ ถ้าโจทย์ถามต่อก็ตอบว่ามากกว่า สี่ เท่าของ Q นะครับ โอเค ผ่านไปเรียบร้อยสำหรับข้อที่หนึ่ง หวานเจี๊ยบ